2 hours later.
ลุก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 
อ้าว
นอน
อะไรยังไม่ง่วงเลยให้นอนแล้ว
นอน
ลิเกยังไม่เลิกเลยมานอนอะไรเล่า
นอนดิ
ให้นอนทำไม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีงานเข้าใหม่ งานกลางวัน
งานกลางวันด้วยยังไม่รู้เลยไปเล่นไหน
อะไร
มีที่ไหนเล่า
ที่รวมตัวจะเกี่ยวข้าวไง อะไรกันลืมแล้วเนี่ย
โอ้จะไปเกี่ยวข้าวแล้ว
ใช่ นอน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 
ให้นอนทำไมเล่าสุริฉันมาหรือเปล่า
เฮ้ย นอน ฉันมา
มาแล้วมาแล้วนอน
ให้นอน
มาแต่งงานแล้วเหรอ
ใช่
จริงๆเหรอแล้ว
ให้นอนนะ
ไหน ก็สุริฉัน้
เฮ ย
อ้าวคนดูไปเกี่ยวข้าวกันหมดแล้ว
มา อยู่นี่
ก็หายไปไหน อ๋ออยู่ข้างหลัง
อยู่ตะเข็บหลังนี่
นอนนอน
นอนสิ
แล้วอะไรนอนทำไมเนี่ย
นอนเอาสิมึงก็พูดสิ
สุริฉันจะมาเหรอ
ไม่หม่อมฉันบอกว่าสุริฉันว่าพระองค์ท่านทรงสวรรคตแล้วให้สุริฉันเนี่ยมากราบขอขมาศพพระเจ้าค่ะ
สุริฉันกำลังมาแล้ว
ใช่
ดีเลยจะได้แต่งงานเลย
แกล้งก่อนแกล้งก่อนแกล้งตายก่อน
แกล้งตายเหรอ
ใช่
แกล้งยังไงอะ
เอาก็นอนเฉยๆอะนอน
นอนที่นอน ขึ้นมาที่
ก็ตายเขาตายกันยังไงล่ะแหม
ทำไมก็ให้นอนเนี่ย
ใครเขานอนอย่างนี้หรอนอนหงายไปดิ
อ้าว
นอนเปิดรับน้ำค้างอะ
ทำไม ไม่ได้ถนัด
เอาไงเอาไง
เอาที่ถนัดอะ
เอาไงเอาไง
เอาตายถนัดถนัดเลยอะ
เอาไงเอาไง
นะ คุมเลย
อะไรอะ
เป็นอะไรเนี่ย
ก็มึงบอกคุมเลย
ไม่ใช่คุมตัวเขาอะ
อ๋อ
เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เอาทรงอะไรพี่
ลานบิดทุย จะให้คุมเขาอะ
เฮ้ย นี่ครับ สิงโตมาจากนครสวรรค์ครับท่านผู้ชมที่เคารพ น้องบาสเต้นไปเดี๋ยวน้องเต๋าจะต้องทักแล้วน้องบาสจะต้องหยุดนี่ครับ ชมกันต่อไปครับ
สุริฉันมายัง
เดี๋ยวมา รอแป๊บรอแป๊บ
ฮะ จะได้แต่งงานไหมเนี่ย หืม อ้าว
เหนื่อยแล้วเหรอพ่อหนุ่ม มาเล่นลิเกกันมา ทางนี้เร็วโอ้โหลิเกอยู่ตรงนี้ตั้งสองคนไปเล่นคนเดียว